สวัสดีค่ะ กระต่ายน้อย by Exchange Center นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวรถภายใน Exchange Center กันนะคะ ก่อนที่จะไปชมรถเรามาฟังโปรโมชั่นดีๆจาก Exchange Center กันนะคะ ออกรถกับเราวันนี้เพียง0 บาท พร้อมฟรีจัดฟรีดาวน์ฟรีโอนให้ด้วยนะคะ พร้อมรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีหรือว่า 10,000 กิโลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยดีกว่าค่ะ รถคันแรกนะคะ Toyota Vios 1.5e ปี 2014 สีเทาคันนี้นะคะ เกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นที่ 5,000 บาทค่ะ คันนี้คันที่ 2 นะคะ Toyota Avanza 1.5S ปี 2012 สีดำนะคะ เกียร์ออโต้ ราคาอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นที่ 5,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคันที่ 3 กันเลยนะคะ คันที่ 3 นะคะ Mitsubishi Mirage 1.2 GLS ปี 2017 นะคะ น้ององุ่นของเรา ราคาอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้น ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นที่ 4,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันที่ 4 ของเรานะคะ Nissan Almera 1.2e Sport ปี 2018 สีดำเกียร์ออโต้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้น ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นที่ 5,000 บาทค่ะ คันที่ 5 นะคะ Mitsubishi Attrage 1.2 GLS ปี 2018 สีดำเกียร์ออโต้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 289,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นที่ 5,000 บาทค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับใหม่เช่นเคยนะคะ อยู่กันที่เต็นท์รถ Exchange Center นะคะวันนี้ใหม่จะมารีวิวรถที่ออกรถ0 บาท แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 บาทเท่านั้นจะมีรถคันไหนยังไงไปชมกันเลยค่ะ คันแรกนะคะเป็นเจ้า Toyota Vigo นะคะ เครื่อง 2005 รุ่นตัว E ปี 2013 คันนี้นะคะเป็น 4 ประตูสีดำ ราคาขายอยู่ที่ 459,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 เท่านั้นเองค่ะ ส่วนคันต่อไปนะคะเป็นเจ้ารีโวนะคะคันนี้สีน้ำเงิน ปี 2015 ราคาขายอยู่ที่ 459,000 บาท คันนี้เป็นแคปเปิดได้ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 เท่านั้น โอเคค่ะ ส่วนคันนี้นะคะเป็นเจ้า Toyota Vigo 4 ประตูเช่นกันปี 2014 ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ สีดำเดิมโรงงาน คันนี้ขายอยู่เพียง 479,000 บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 เหมือนกันนะคะ ส่วนคันนี้นะคะเป็นมิตซูไททันนะคะ ปี 2017 ราคาเราขายอยู่ที่ 429,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ คันนี้สีขาวเดิมโรงงานเลยนะคะ ส่วนคันนี้นะคะเป็น Ford Ranger 4 ประตู เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เราขายอยู่ที่ 419,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 เหมือนกันค่ะ ส่วนสีแดงโดดเด่นคันนี้นะคะ Ford Ranger ตัวนี้เป็นตัวแคปเปิดได้ค่ะ เกียร์ออโต้ ราคาเราขายอยู่ที่ 459,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 8,000 เท่านั้นเอง รถทุกคันผ่อนสบายมาก ส่วนคันสุดท้ายวันนี้นะคะ สีสวยโดดเด่นอย่างนี้ พบกับนิสสันนาวาร่าออโต้ 4 ประตู คันนี้เราขายถูกมาก ราคาอยู่ที่ 459,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 เท่านั้น ค่ะท่านไหนสนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ inbox สอบถามเซลล์ใหม่กับเซลล์ต่ายได้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ